สวัสดีครับวันนี้แกะกล่องจากทางบ้านนะครับพบกับผมอ้ำท่าตะโกวันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับกล่องใหญ่นะครับนี่นี่นะฮะ นี่ ก็เป็นลูกค้าที่เช่าผมไปนะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะนี่ส่งมาแบ่งปันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะนี่นะครับโอ้ยเล่มใหญ่นะครับเป็นของหายากครับเป็นของหายากนะครับชุดนี้นะครับที่ส่งมาแบ่งปันนะพี่นะเดี๋ยวผมจัดการโอนให้นะครับนี่เลยโอ้โหสภาพสมบูรณ์เหมือนสมัยตอนออกจากเราไปเลยนี่พี่ดูครับ นี่นะครับเป็นไม้นะครับเป็นไม้น่าจะเป็นไม้ไม้พยุงหรือไม้ประดู่แดงนะตอนนี้นะนี่นะครับแต่สร้างน้อยมากเลยเป็นวาระปกตินะพี่นะจะสร้างปีหกหกนะครับนับเล่มได้เลยนะครับสร้างน้อยมากๆเลยนะครับนี่เป็นเอ่อลายเสมาครึ่งใบนะครับเสมาครึ่งใบปีหกหกต่อโค้ดสามตัวนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามนะครับโอ้นับเล่มได้เลยนะครับอ่า ส่วนอันนี้ นี่นะครับปีหกหกเหมือนกันนะครับนี่เป็นลูกค้าที่เช่าจากผมไปนะครับการันตีแท้ทันแน่นอนนะครับการันตีแท้ทันแน่นอนนี่ นะครับเป็นเอ่อด้ามแกะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณหายากมากนะครับหายากมากๆเลยนะครับนี่นะครับขอบคุณนะครับที่ส่งมาแบ่งปันนะครับเป็นหน้าเกี้ยวแล้วก็อีกหนึ่งเล่มเป็น big size นะครับนี่เลยนี่เลยเป็นมีดกรมตำรวจนะครับไม้พยุงนะครับไม้พยุงไซส์ขนาดเอ่อนี่เลยนะครับไซส์ขนาดเก้านิ้วนะครับลายยันต่อพระคาถาจัดเต็มนะครับนี่ฝั่งนี้ต่อเป็นหน้าเกี้ยวนะครับอ่าเลขโค้ดนะครับหกสองนะครับสวยงามมากนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวโอนเงินให้นะครับขอบคุณที่ส่งมาแบ่งปันนะครับนึกถึงนะครับที่นึกถึงอ้ำนะครับสวัสดีครับ